แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาอัปเดตนะคะ โอนแล้ววันนี้นะคะ 24 ตุลาคม 2563 กรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทต่อเดือนให้ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากเพจกรมบัญชีกลางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ล่าสุดนะคะ นางสาววิลาวรรณ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในการเพิ่มเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 เป็นต้นไป สำหรับผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร 1,000 บาทต่อเดือน จากเดิม 800 บาทต่อเดือนนะคะ และผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน โอนเข้าบัญชีธนาคาร 800 บาท และจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่ม 200 บาทต่อเดือน โดยจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2563 กรมบัญชีกลางได้จ่ายเบี้ยความพิการเดือนตุลาคมเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ของผู้มีสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทต่อเดือน โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเข้ากระเป๋า e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันนี้ 24 ตุลาคมนะคะ ซึ่งผู้มีสิทธิ์สามารถกดเป็นเงินสด เพื่อให้สนองตอบความต้องการและความจำเป็นของผู้พิการ ทั้งนี้การจ่ายเบี้ยความพิการในเดือนถัดไป ยังคงจ่ายตามปฏิทินที่กำหนดนะคะ คือทุกวันที่ 10 ของเดือน และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง หมายเลขนะคะ 02-270-6400 ในวันและเวลาราชการ โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวนะคะ ขอบคุณข้อมูลเพจกรมบัญชีกลางอีกครั้งนะคะ